เอาละครับ สวัสดีนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับผม KARUMA XD นะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ 555 เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 ของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ เป็นวันที่ 7 ของเซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วก็มีล็อกอินนะครับ รับโบลอส SSR 1 ตัวนะครับ วันที่ 7 โอเคนะครับ วันนี้เรามาดูอันดับของผมกันดีกว่านะครับ วันที่ 7 ครบ 1 อาทิตย์ อันดับผมก็อยู่ที่อันดับ 8 แล้วนะครับ อันดับกิลเราก็ดันมาที่อันดับ 2 แล้วนะครับ โอเคครับ ส่วนพลังของเราก็อยู่ที่ 234,600 นะครับ นี่นะครับ ใครที่อยากมีเพื่อนเป็นเพื่อนกับผมก็แอดมาได้นะครับ รับหมดเลยนะครับ รับทุกคนนะครับ ส่วนวันนี้วันที่ 7 ของเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ทำการเปิดลานประลองแล้วนะครับ ลานประลอง rank Gold ก็ได้ทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ใครที่ยังไม่ได้มาดันนะครับ รีบมาดันกันด้วยนะครับ เพราะมีของแจกอยู่นะครับ ของแจกก็ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ อันดับ 100จะได้ 2 ตั๋ว top 200 ได้นี่นะครับสองเอ้ยหนึ่งตัว แล้วก็ถ้าเราเข้า rank Gold จะได้หนึ่งตั๋วได้เอ้ยหนึ่งตัวดำนะครับ ส่วน top 10เราจะได้ของม่วงหนึ่งชิ้นนะครับ มาสุ่มเอา top 5ก็ได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ส่วน top 3นี่ก็ได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ นี่นะครับ ได้ทั้งหมด 3 ชิ้นเลยนะครับ ก็ต้องมาดันกันด้วยนะครับ ของ arena นะครับ rank Gold มีเวลาให้ดัน 3 วัน 4 วันนะครับกดกิจกรรมจะหาย ส่วนฮีโร่เอ็กปีศาจเราก็ดันมาอยู่ที่อันดับ 24 นะครับ เราตื่นสายไปนะครับ ชั้นที่ 2 แล้วนะครับ เราดันมา ส่วนแลบวิจัยแลบยีนเราก็นี่นะครับ ดันมาชั้น 4 เราค่อยมาดันกันต่อนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ส่วนทีมของผมก็ยังใช้ฟูบุกิเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีปั้นโซนิกเข้ามาในทีมด้วยนะครับ โซนิกกับฟูบุกิเป็นตัวแบก 2 ตัวนะครับ ใช้คอก็ใช้คอซอมบี้แมนนะครับ นี่นะครับ ตัวก็ที่ยืนก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ถ้าผมให้ผมแนะนำนะครับ ให้เอาโซนิกมายืนข้างหน้านะครับ เอาซอมบี้แมนไปยืนข้างหลัง เพราะว่าโซนิกเขาจะได้ล้วงมาทางซอมบี้แมนเรานะครับ มีตายเกิด โอเคงั้นจัดทีมก็จะประมาณนี้ ส่วนของม่วง ID ผมก็มีอยู่ 5 ชิ้นนะครับ ใส่ให้ฟูบุกิไปทั้งหมด 2 ชิ้น ใส่ให้โซนิกไป 2 ชิ้น แล้วก็ใส่ให้ซอมบี้แมนไป 1 ชิ้นนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่กิลเรานะครับ กิลเราก็ตีแมวซากาดกันแล้วนะครับ ผมตีแมวซากาดไปได้ที่ 11 ล้านนะครับ ส่วนรายวันนะครับ รายวันก็ผมก็ซื้อนี่นะครับ พลังงานนะครับ นี่ผมซื้อ 52 ครั้งไปแล้วเดี๋ยวผมซื้อนี่ครับ เนี่ยนะครับ พลังงานแนะนำให้ซื้อ ถึง150นะครับ แล้วก็หยุด150นี่ไม่ควรซื้อต่อแล้วนะครับ ควรหยุดแค่นี้นะครับ แล้วก็ บ่องม่วงผมซื้อ2รอบนะครับ อันนี้ซื้อทำ quest 1รอบนะครับ ใครที่ แบบไม่รู้จะเอาเพชรไปทำอะไรก็นี่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ มีให้ซื้อ3แพ็คต่อ1อาทิตย์นะครับ ซื้อไว้แพ็คนี้คุ้มนะครับ แนะนำเลยนะครับแพ็คส่วนวันนี้ใครที่ยังไม่มีของฟ้านะครับ ก็ มันเปิดให้รีแล้วนะครับได้ของฟ้านะครับ มารีหาของฟ้ากันได้นะครับ เอาไปสุ่มได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูสักอันนึงดีกว่านะครับ เอาอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ได้ HP ความไวของดีนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันที่7สายฟรีนะครับ ผมว่าเราไปตีคนกันดีกว่านะครับ เอ้ย ก่อนไปตีคนเรามานี่ดีกว่านะครับเฮานะครับ figure แล้วก็ นี่นะครับ จุดเด้งพลังของผมเลยนะครับ ที่ผมพลัง top 8ได้เพราะ figure นะครับ เห็นนะครับ ผมจะอัพตามขั้นเลยขั้น8/10เนี่ยครับ อัพตามขั้นนะครับ ส่วน ไอ้นี่นะครับ ฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนผมก็เปิดมาที่โรงยิมขั้นกลางแล้วนะครับ ผมจะไม่อัพขั้นต้นแล้วนะครับ ผมมาอัพขั้นกลางเลย ขั้นต้นก็ดองไว้ก่อนนะครับ เราก็ มาอัพขั้นกลางดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันดีกว่านะครับ ไปสุ่มตัวแดงกันนะครับ เอ๊ะ เริ่มต้นที่ตัวเหลืองดีกว่านะครับ10ใบแรก 10ใบแรกไปก่อน จะได้ตัวอะไรเอ่ย กด นี่นะครับ เมื่อกี้เหมือนจะมีค้างนิดหน่อย แสงสีม่วงนะครับ โอเค ก็ของม่วงก็ไม่ค่อยหวังนะครับ ตัวอะไรเนี่ยเอ้ยตัวใหม่ เราได้ตัวมาใหม่นะครับ โอเค ยังดียังดีนะครับ แต่เราลุ้นที่ตัวแดงนะสิ ไปตัวแดงกันครับ จะเกลือไหม จะเกลือหรือเปล่า ไปนะครับ จะมาต่อยแสงสีม่วงนะครับ เรียบร้อยเกลือนะครับ โอเคนะครับ ไออีไออัง สิทธิ์อาตอมิก
มาทำไมเพื่อน
โอเคครับส่วนพลังผมนะครับ ผมสามารถดันไปต่อได้นะครับ แต่ผมติดตรงนี้ครับ นี่นะครับ ผมติดตรง story นะครับ ผมขาดแค่2อันน่ะ ถ้าใครจองผมสักอันนึงผมก็กดนี่ได้นะครับ น่าจะดันได้พรุ่งนี้นะครับ ตรงเนี้ยน่าจะได้พลังพรุ่งนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เราไปตีคนกันดีกว่านะครับ เกือบฟรีเหรอ โอ้ย เมื่อกี้เหมือนเขา จะแบบพลังเยอะด้วยนะครับ จะไหวไหมนี่ แล้วโซนิกฝังไปที่นกด้วยนะครับ วางถูกตำแหน่ง พายุข้างจากฟูบุกิไป หายทั้งทีม โอ้โห ฟูบุกิเรายังแรงอยู่นะครับ ฟูบุกิวันที่7ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ฟูบุกิวันที่7เราก็ ยังตบคนได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปตบคนอื่นกันดีกว่านะครับ คนนี้มีฟูบุกิเหมือนกันนะครับ เรามาลองกับฟูบุกิเหมือนกันดีกว่า และเหมือนเขาจะมีกาโร่ด้วยนะครับ เอ้ยแต่โซนิกเราฝังซีเงาไปที่ฟูบุกิหายนะครับ โอเค โอเคแบบนี้สวย ฟูบุกิเราฝังมาที่ซัมมี่แมนเรานะครับ ฟูบุกิเราพายุคลั่ง คลั่ง คลั่งจริงๆ กาโร่ติดไม่จะท้อรอด กาโร่เขกกลับมา กาโร่ปล่อยหมัดมานะครับ ปัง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  ปัง ไม่ลดเลย ดักชายบักต่อย เคาะกลับมา โอ้โหแรงด้วงตีธรรมดาหงายท้องนะครับ เจออาชูราเราตีธรรมดาไป โอเคนะครับเรามาลอง งัดกับ top หนึ่ง top หนึ่งเป็นแจ๊บแล้วนะครับ ตอนนี้ แจ๊บดันมาโหดมาก แจ๊บจากที่ top 3มาตลอดนะครับ ก็ขึ้นมา top 1แล้วนะครับ ต้องลองนะครับ ต้องลอง ผมว่าน่าจะโดนทีเดียวตาย ทุกคนเชื่อผมไหม ว่าทีเดียวตายมีจริง โอ้โห ดักชายติดไม่จะท้อเลยรอดนะครับ อุ้ยอาวุธ3ดาว ดักชายอาวุธ3ดาวเมื่อกี้ ว้าว ดักชายอาวุธ3ดาวนะครับเมื่อกี้ นี่ โอ้โหเขาจัดอาวุธกันแล้วนะครับ จาน็อตได้อาวุธ3ดาวยังครับเนี่ย จาน็อตก็อาวุธ3ดาวแล้วนะครับ โอ้ยเหมือนเขาจะจัดอาวุธ3ดาวกันหมดเลยนะครับ คนนี้ก็3ดาวนะครับมิฮารุ โอเคนะครับ top 3ของเรา3คนก็จัดอาวุธ3ดาวของ ซูเปอร์ดักชายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เซิร์ฟนี้ bug กันจริงๆนะครับเนี่ย ส่วนตอนนี้ก็ พลังงานก็ได้แจกแล้วนะครับ โอเคเราไปใช้พลังงานดีกว่านะครับ ส่วนการใช้พลังงานนะครับ เราก็ต้องเลือกใช้ด้วยนะครับ ไม่ใช่กดใช้มั่วๆนะครับ แนะนำให้ใช้ตัวที่เรากำลังจะปั้นนะครับ อย่างเรากำลังจะทำตัวนี้อัพขั้นใช่ไหมครับ แล้วก็มาลงพลังงานที่ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้
โอเค
ครับ ส่วนการดูโฆษณานะครับ ผมแนะนำให้ดูเอาเพชรกับพลังงานนะครับ ส่วนใครที่แบบเวลไม่ทันคนอื่นนะครับ และอยากรีบเร่งเวลนะครับ แนะนำให้ดูโฆษณาเอาพลังงานนะครับ แต่ใครที่แบบ เวลผมไม่สนใจเท่าไหร่ ผมแบบอยากได้เพชรมากกว่านะครับ เนี่ย เรามา หมุนหาเพชรนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดรับรางวัลได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันที่7ของเซิร์ฟเวอร์ 555 ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ